เจอขนมว่าจะไปกินกับหมา พอดีไม่ได้เข้าไปหาก็เอามากินแทนหมาซะก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปก็ซื้อไปให้ใหม่ นี่ไฟเบอร์ผักกับไฟเบอร์ผัก กินดูแลสุขภาพกันเข้าไปครับผม สุขภาพเราร่างกายเรานะครับ เราไม่ดูแลใครจะมาดูแล เราทำงานหนักใช้แรงใช้ร่างกายแลกเงินแลกทุกอย่างที่อยากจะได้ แต่ร่างกายเราถ้าเราไม่ดูแลร่างกายก็ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่อะไรยนต์นะครับผม เราก็ต้องดูแลรักษาบำรุงกันไปครับผม ทุกอย่างมีการสึกหรอตามกาลเวลา มีเสื่อมสภาพตามกาลเวลาครับผม อืม อะไรที่เราอยากได้ อะไรที่เราใฝ่ฝัน อยากใฝ่ฟ้า อยากจะมี อยากจะได้ เราก็ต้องดิ้นรนสร้างมันให้ได้ด้วยตัวเราเองนะครับผม คนอื่นก็ไม่ได้มาสร้างมาคิดมาทำให้เรานะครับผม เพราะฉะนั้นตอนมีชีวิตอยู่ก็ต้องสร้างจงทำเพื่อตัวเองนะครับผม อย่ามัวสนใจคำคนครับผม อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใครครับ อืม สู้ดิ้นรนสร้างชีวิตตัวเองก็พอครับผม คนอื่นจะพูดยังไงก็ช่างแม่งครับผม ไม่ขอบคุณคำดูถูกของใครนะครับผม เพราะเราไม่เคยดูถูกใคร และใครก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกเราครับผม ถึงชีวิตเราจะเป็นยังไงเราก็ทำมาหาแดกเองนะครับผม ไม่มีใครหามาให้เราแดก ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ